สวัสดีค่ะ วันจันทร์ ที่ สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบหก เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันตอนเที่ยง เออ เมื่อเช้าคุณลุงแดงจำได้ไหมเราได้ใส่บาตรพระกี่รูป
มิชาทำเอ่อใส่บาตรพระทั้งหมดสามรูป
วัดบ้านค่ายสอง
สองวัดหนองหมูหนึ่ง
แล้วก็มีถวายภัตตาหารอีกสามก็เป็น หกรูปนะคะ นำบุญมาฝากบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง ป้าตากับคุณลุงแดงได้ทำบุญพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด หกรูปนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราออกเส้นทางทะเลไปเดี๋ยวป้าตาจะให้ดูทาง ก็เราก็ออกมาวันนี้เรามา เรียบชายฝั่งกันนะคะ เพราะว่า ตอนเช้า ป้าตาชาร์จโทรศัพท์อยู่ก็เลยไม่ได้ทำคลิปในตอนเช้า ก็เลยมาทำในตอนเย็น วันนี้เราจะมามีเรื่องเล่า มีเรื่องที่ไม่อยากเล่า แต่ต้องเล่าในวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เราไม่ได้ทำคลิปนะคะ
ไม่ได้ทำ
เพราะว่าวันอาทิตย์ป้าตาตื่นมาตอนตีสี่ครึ่ง ก็เตรียมละเอ่อ ล้างหน้าล้างตา เข้าห้องพระเปิดเทปธรรมะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ออกมาทำ อาหารให้คุณลุงแดง ก็มี น้ำข้าวกับไข่ขาวนะคะ แล้วก็เตรียมอาหารไว้
เที่ยงแล้วก็
ตอนเอ่อตอนเช้า คุณลุงแดงทำน้ำข้าวไข่ขาว แล้วก็ขนม แล้วก็ผลไม้ ซึ่งเป็น ตอนเช้า ส่วนตอนกลางวันเนี่ยป้าตาก็ทำข้าวเปียก ปลากระพงให้คุณลุงแดง แล้วก็ส่วนตอนเย็น ก็เป็น ปลา ปลาขูดกะเพราปลาขูด ให้คุณลุงแดงนะคะ แต่สาเหตุที่เรา ไม่ได้ทำคลิปวันอาทิตย์ เพราะว่าตอนเช้า ตั้งแต่เช้ามาป้าตาแค่ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็เตรียมเอาหงอาหารให้คุณลุงแดง ซักผ้าขาว เพราะว่าผ้าดำอะซักวันเสาร์แล้ว ก็ซักผ้าขาว ซักผ้าขาววันอาทิตย์ ซักผ้าเสร็จเรียบร้อย ก็ทานอาหารเช้ากันนะ พอทานอาหารเช้าเสร็จ คุณลุงแดงก็ไปที่ รถ ไปดูแลรถรา ก็เปลี่ยนเบาะรถคันดำใช่ไหมคะ แล้วก็คุณลุงแดงอะวันอาทิตย์ก็จะอยู่ข้างนอกบ้านเนี่ยแหละ แล้วป้าตาก็อยู่ในบ้าน
ต้นไม้ ดูต้นไม้บ้างดูรถดูทำนู่นทำนี่
เอ่อ ป้าตาก็ ทานข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัวรีดผ้า อ่ะ ตากผ้าขาวเสร็จเรียบร้อยก็ก็เตรียมตัวรีดผ้า เพราะว่าเดี๋ยวพอรีดผ้าสีสีดำเสร็จ เดี๋ยวผ้าขาวมันก็จะแห้ง
ใช่
ผมก็เตรียมตัวรีดผ้าเสร็จเรียบร้อย เอ่อคุณลุงเข้ามาในบ้านตอนประมาณเที่ยงกว่า
เนี่ยเนี่ย
ทุกๆสองชั่วโมงเนี่ยป้าตาก็ต้องออกไปจะถามคุณแดง
เนี่ย
คุณแดง คุณแดง แล้วคุณแดงก็จะอยู่นี่ อ่ะแปลว่ารู้กันว่าปลอดภัยสบายดีทั้งสองฝ่าย เสร็จแล้วก็เชื่อไหมว่า
เดี๋ยวสองชั่วโมงก็ออกอีกแล้ว
เออเมื่อวันอาทิตย์อ่ะ ป้าตาไม่ได้นอนเลยนะคะ ไม่ได้นอนกลางวันทั้งคู่เลยนะ
เนี่ย
เพราะว่าทำงาน อย่างนี้ที่เขาเรียกกันว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำมั้งคุณแดง เพราะว่าทำงาน ผลปรากฏว่าหยุดรีดผ้าตอนเกือบห้าโมงเย็น ผ้าทั้งหมดหยุดรีดตอนเกือบห้าโมงเย็น เพื่อที่จะมาเตรียมอาหารให้คุณลุงแดงและอาหารเย็นนะ ให้คุณลุงแดง คุณลุงแดงก็ห้าโมงนี่ก็วางมือทุกอย่างเพื่อที่จะทำไมคะ
อ่า
รดน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้ให้อาหารปล่อยหมาให้
แล้วก็ปล่อยหมาคลุกข้าวให้หมาแล้วก็ปล่อยหมา
อาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จมาคุณลุงแดงเข้ามาตอนประมาณหกโมง นี่ป้าตาเตรียมอาหารให้คุณลุงแดงตอนตอนห้าโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อุ่นอาหารอุ่นข้าวให้มันร้อนทำทุกอย่าง แล้วก็อาบน้ำผลปรากฏว่าตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง จนได้เวลาอาบน้ำน่ะหกโมงเย็น เสร็จแล้วป้าตา อาบน้ำอาบท่าคุณลุงแดงทานข้าวทานปลาเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ล้างจงล้างจานเก็บเสร็จเรียบร้อยเข้าห้องพระตอนทุ่มหนึ่งอ่า พอถึงเข้าห้องพระเสร็จเรียบร้อยเสาร์อาทิตย์ป้าตานอนห้องน้องอิ่มใช่ไหมคะทำไมคุณลุง ก็แยกย้ายกันห้องใครห้องมัน
ใช่ใช่ ใช่ห้องใช่
ส่วนคุณลุงแดง เอ่อ ลูกโทรมาคุณรู้ป่ะ
รู้
อ่า ส่วนป้าตาหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ได้ยินเสียงโทรศัพท์ อ่า มันเป็นโทรศัพท์ที่คุยกันสามคนพ่อแม่ลูกอ่ะ เสร็จแล้วก็กด
เสียง
เอ่อ กดมา แล้วก็บอกน้องอิมว่า น้องอิม แม่ราตรีสวัสดิ์นะลูก <laughs> ผลปรากฏว่าหลับเลยนะคะ เอ่อ ลูกมาส่งแม่กับพ่อหลับ คุณคุยกับลูกต่อป่ะ หรือว่าพ่อหลับ
ก็คุยกันครับแล้วก็ปิด
ไม่ได้ทำคลิปวันอาทิตย์เพราะเหตุนี้แหละค่ะ หนึ่ง ล้างหน้าแปรงฟันแล้วมันก็อยู่ในชุดอะไรคุณแดง
ชุดเดิมชุดนอน
ชุด ป้าตาก็อยู่ในชุดเดิม คือชุดเดิมจนถึงเย็นน่ะ ของคุณลุงแดงก็อยู่ในชุดเดิมจนถึงเย็น ไม่ เพราะถ้าเราทำคลิปนั่นหมายถึงว่า เออ เราจะสะดวกในการทำคลิปก็คือเวลาที่เราอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวแล้วก็ไปใส่บงใส่บาตรพระ ซึ่งวันเสาร์เราก็ไปใส่บาตรพระวัดป่าภูมาศใช่ไหม
ใช่
มันก็เลยกลายว่า อ่ะ พอวันอาทิตย์เนี่ยเราไม่ได้เราหยุดเนี่ย เราไม่ได้ไปนั่น เราก็จะอยู่ในชุดอยู่บ้าน ชุดที่เขาเรียกว่าชุดอยู่บ้าน ทั้งวันเลยอ่ะ เราก็เลยบอกโอ้ เนี่ยแหละที่เขาที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำงานหามรุ่ง
หามหามค่
หามรุ่งหามค่ำกันเนี่ย สองคนตายายก็เลยบอกว่า เออเนาะ เรานี่ เงยมาอีกที อ้าว พระอาทิตย์จะตกดินแล้วพ่อ
ำใช่ผ้าขาวก็แห้ง
แห้งก็นั่นแหละ รีดครบหมดแล้ว ทั้งผ้าขาว ผ้าดำ ก็เลยมีเรื่องมาเล่าให้ฟังว่า เหตุที่เราไม่ได้ ที่เราไม่ได้ทำคลิปวันอาทิตย์เนี่ย ถ้าทำคลิปวันอาทิตย์แล้วทำไมคะ ก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวให้สะอาด
เออ ใช่
ก็เลยบอกว่ามันเปลืองหลายๆอย่างเลย แล้วก็เลยบอกเนี่ยอยู่มันชุดเดียวเนี่ยแหละ สบายเลยแหละ เออ กลับบ้านกันทางนี้นะคะ ก็เนี่ยชีวิตประจำวันของป้าตาพรุ่งนี้ไม่ได้มาทายน้ำมันบอกหมอแล้ว หมอถามไปไหนก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าทำอัลตราซาวด์คอ แล้วส่วนตอนบ่ายทำแมมโมแกรมนม หมอก็เลยบอกโอ้ ก็เลยต้องอยู่ที่ โรงพยาบาล
ทุกวัน
ทั้งวัน เปลี่ยน เปลี่ยนที่พักผ่อน ก็ภาวนาขอให้ลมเย็นเนาะ ถ้าลมไม่เย็นแย่เลยเนี่ย
เออ
แต่ก็เดี๋ยวขนพัดลมไปหมดเลยแหละ เตรียมเสบียงอาหาร พรุ่งนี้ก็คงจะตื่นประมาณสักตีสี่ ตีสี่จะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าลาพระแล้ว
เดี๋ยวอันไหนที่เตรียมได้วันนี้ก็เตรียมไว้เลย
ใช่ ยังบอกคุณลุงแดงว่า เสื้อผงเสื้อผ้าเตรียมไว้ได้เลย จะใส่ชุดไหนเอามาแขวนไว้รอเลย เพราะว่าคุณลุงแดงทำอะไรช้า <coughs> ก็เลยบอกโอ้ยเรา พอแก่ตัวไปแล้วมันทำอะไรมันช้าลงจริงๆอะแม้กระทั่งการเดิน ป้าตาก็ยังติดนิสัยเดินเร็วทำเร็วเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยบอก วันนี้คนเยอะมากเลยเนี่ย ระวังตูดเขานะคะ
อยู่ในคิวเท่าไหร่
เออวันนี้ได้คิวที่ห้าสิบสี่ แต่ตอนที่ ที่ลงจากคิวหมอนี่ รู้สึกคนสุดท้ายนี่จะหกสิบหกเอ็ดหกสองมั้ง ส่งครูกันนะ ส่งครูกันเยอะแล้วนะ เพราะว่าหมอบอกว่าไม่ให้ ไม่ให้
ข้ามปี
ข้ามปี ก็เลยบอกเออ แล้วก็เลยบอกหมอ แล้วเดี๋ยววัน วันศุกร์หมอบอกวันวันวันที่ยี่สิบเอ็ดส่งครูน่ะ ตอนบ่ายๆน่ะ ก็กิน กุ้งหอยปูปลาได้แล้วนะไอ้กิน กุ้งปูอะไรนะ อะไร กุ้งกุ้งหมึกได้แล้วนะก็เลยบอกอ๋อไม่หรอก
แต่ก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดอย่าเพิ่งนะ
<laughs> แต่ก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยอย่าเพิ่ง อ๋อป้าตาบอกอ๋อ ไม่หรอกส่วนใหญ่จะกินนี่ จะไปกินเอาวันศุกร์ กินวันศุกร์ที่สำคัญที่สุดเลยที่ป้าตาชอบที่สุดเลย กระเพาะปลา
เออก็ก็จะมีปนตอนกระเพาะปลานี่แหละ
เออ มันจะได้ไม่ต้องเอ๊ะไงเวลาเราสั่งกระเพาะปลาเนี่ยเว้ยกระเพาะปลาของเขาใส่ ใส่ข้าว
เออ
เอ่อใส่ยอดมะพร้าวอ่อนหรือใส่หน่อไม้
หรือว่าใส่หน่อไม้อ่า
เราก็เลยไม่ต้องถามเราก็เลยบอกโอ้โหมีกันอ่ะ
ต้องถามก่อน
ต้องถามตลอดเลยอ่ะ
แต่ดีละเราให้เราระวังอะไรเงี้ย่
ใช ท้องฟ้าปลอดโปร่ง พรุ่งนี้ว่าจะออกจากบ้านสักตีห้าตีห้านะ
มีห้าล้อหมุนเลย
ได้ตีห้าแล้ว แล้วนี่เดี๋ยวไปเติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ
เออเตรียมเตรียมไว้เลย
อืมแล้วก็เดี๋ยวไปไผ่ล้อมเอากางเกง ไปให้เขาเดินเดินอะไรนะเดินตะเข็บ ซื้อกางเกงให้คุณลุงแดง ใน Lazada ต้องเดินตะเข็บทั้งหมดนะคะเพราะว่าบางทีเขาเย็บไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ เย็บไม่ไม่แน่น แล้วก็เดี๋ยวจะแวะไปซื้อ มะพร้าว
เอาแวะซื้อตรงนี้เลย
อืมวันนี้มีแต่คนทักคอหนูนะเออป้าตาคอยุบนะ ก็เลยบอกสาธุ ก็เลยบอกคุณป้าคนนั้นบอกเนี่ยกินเถอะก็เลยบอกว่าเนี่ยหนูอะนะ ถ้าไม่ได้เป็นมะเร็งที่คอหนูไม่ผ่าหนูจะบอกหมอหนูไม่ผ่า คุณคุณป้านั่นบอกไม่เป็นหรอก เออสวดมนต์ไหว้พระไหมบอกสวดมนต์ไหว้พระทุกวันค่ะแล้วก็ใส่บาตรพระทุกวัน คุณป้าก็เลยว่าบุญรักษาแล้วลูกก็เลยบอกสาธุค่ะ แล้วก็เลี้ยวตรงนี้ วัดเนี่ยสวย วัดพรงสวัย ปากทางเป็นวัดพรงสวัยนะคะแล้วก็จะไปเจออีกทีก็ เป็นวัดชาชากพง เขาเป็นอะไรนะ โบสถ์ขาวโบสถ์สีขาวโบสถ์สีขาวเนี่ยจะเด่น
ดูนะ
โบสถ์ขาวหลังคาขาวเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเด่นดี
ปิดทอง
อืม เห็นไหมคะ
นะครับ
ที่ป้าตาบอกว่าปากทางก็โบสถ์ขาว อันนี้ก็ วัดชากระพงนะคะ อันนี้ก็โบสถ์สีขาว จะถึง อย่าลืมนะคะ ชอบชีวิต ของป้าตากับคุณลุงแล อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสินค้าของเส้นทางบุญของป้าตาด้วยนะ เข้าไปดูในสุชยาทิพวารีนะคะ ก็จะเห็น สินค้าของเรานะคะ มี ช่องทางที่จะดูเราได้ก็คือมีอิ่มของอร่อย สอทิพวารีอาหารอร่อย เส้นทางบุญของฉัน แล้วก็สุชยาทิพวารีเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่า เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ